นับสนุนโดยโรงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานัวนัวหงงานกันตองและผูงแต่งนำ้ำมันเสือไฟหยอดเพาวเวอร์สีท่านผู้สมเขตเศรษฐกิจพิเศษประกาศให้น้ำใสแตงเงินกีบเล่าเท่านั้นในการ,ำรํำระซาสางสินคา้าอยู่ภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคั่แขวงบ่อกแก้ว จ้ท่านผศสมสำหรับเงื่อนกีบบ้าอหัปัจจุบันนี้ทุกคนก็เลยครับพูดเลยแล้วว่าเป็นเงื่อนกีดที่ขรขางเว่าอ่อนคาซึ่งว่ามันเองกับนะครับพ้นกระทบมาจากหลายปัจจัยโดยเฉพาะแมนนะครับพ้นกระทบมาจากทั้งด้านเศรษฐกิจอะไรเพราะว่าสินค้าของเราเ,าเองนี่กับเป็นส่วนหนึ่งที่บอสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้แข็งแกร่งด้เนื่องจากว่าการผลิตสินค้าภายในประเทศนี่มีจํานวนจํากัดนอกจากนั้น พันตุจำนวนจำกัดแล้วก็ยังบอพอคนลาโฮเองกับบคอยนิยมส้มใส่สินคา้าผลิตภัณฑ์ภายในสนันมันกนบาบอสามาที่จะเหตให้เงินตรามุนเวียนภายในประเทศหลายเท่าที่ควรเพราะว่าอย่างเพราะว่าด้วยส่วนใหญ่แล้วหลายคนนี่ก็ให้ค่านิยมส้มสอบกับสินคา้าในการนําใส่ในชีวิตประจำวันแบบสินเคยก่อนหน้านี้เท่ากับส่วนใหญ่ก็คือเบาแหละต้องยอมหับให้ได้ว่า เขาเองก็ต้องในนําใส่สินค้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะแมนสินค้าที่นําเข่าจากประเทศเพื่อนบ้านนี่เขาเก็นว่ามีการนําเข่าหลก่อนการส่งออกสนั่นแน่นอนในเมือมีการนําเข่าหลเวลาเขาซื้อสินค้ามันก่อนสำลักจะต้องไหนสำลักซาสางเป็นเงินตาต่างประเทศมันก็เป็นสิ่งที่แน่นอนอย่างแรงบันดาลภพส่บวกครับถ้าหากว่าค้าคัางสำหอัเงินของเฮามันโบเพียงพอสนั่นมันก็ต้องได มีการได้สอบหาเงินตาต่างประเทศเพื่อไปซื้อเซนวาน้ำมันนี่ถือว่าเฮาก็ยังคงนําเข้าจากต่างประเทศถึงเป็นวันในปัจจุบันนี้เขามีหงงานานะปรุงแต่งน้ำมันหงกันตองต่างๆก็แล้วแต่แต่ว่าด้วยส่วนใหญ่เฮาก็คงนําเข้าจากต่างประเทศอยู่ดีแต่ว่าเขาก็มีข่าวดีรัฐภูมิส่งคือแอดมินในโพสต์ Post ลงไปให้ทัฐผูสมส่งนะครับผู้ เกี่ยวกับบริษัทหยอดเงินพาวเวอร์มหส่วนทางบริษัทเองก็ถือว่าได้ผลิตหรือว่าปรุงแต่งน้ำมันเสื่อไฟเพื่อออกมาหับใสสังคมสําหรับการปรุงแต่งน้ำมันนี่โมเมนเป็นการงานะโครงานการตอกใอถ่าผสมโมเมนโครงงานปรุงแต่งน้ำมันนี่ก็คือเพิ่นเอาน้ำมันนี่ถือว่ามาผสมมามิกกันนะเพื่อผลิตออกมาเป็นน้ำมันแต่ว่าคุณภาพต่างๆนี่ก็เทา่าเทียมกันกับน้ำมันทีว่าได้นําเขาเป็นน้ำมัน ข้าหอว่าจะไลยน้ำมันหอยเปรเซนต์น,นะโดยทีว่าบเดอเอาประเภทพวกน,น้ำมันดิบมากาันตองต่างๆแต่เพิ่นเองก็ได้น้ำเข่าว่าจะนช้น้ำเข่าจากต่างประเทศสำหรับโครงงานปรุงแต่งน้ำมันเสี่ยไฟยอนยืมพรเวอร์เอาพิจารณาฝาก,กันเด็นนี่ที่ว่าเพิ่นเองก็ได้ครับใส่สังคมอย่างกวางขวางผสมขวดแต่ว่าในปัจจุบันนี้อาจจะเพียงพอแต่สะโพทั้งขตภาักเนือบางแควงเท่านั้นแต่ว่ายัางบรในทั่วถึงทั่วประเทศเถื่อ บางทีิงว่าทางบริษัทเองก็จะผลิตน้ำมันหรือว่าปรุงแต่งน้ำมันออกมาหับใส่ให้ทั่วถึงไม่ขอบเขตทั่วประเทศโดยไว้ฉะนั้นเงื่อนกีบนี่ทัผู้ชมนอกเขาบอกเรื่องเงื่อนกีบมีแน่นอนแหละขั้นท้องทับทมใส่มันกาจะเป็นเงินที่เป็นเพียงตเตเจียเศษกระดาษพราะว่าเขาให้นิยมคาเต่นาใส่แต่เงินตาต่างประเทศมันกาจะส่งผลกระทบ โดยตรงให้กับเงินกีบเช่นเดียวกันสันนันทางภาคส่วนที่เกี่ยวของหน่วยงานพี่สอบต่างๆเพิ่นกาพัายามเอาจริงเอาจังปุ๊กกรดมทุกคนให้นําใส่เงินกีบรติเพราะว่าจะเป็นทั้งคนล่าให้ในประเทศเองก็คือคนต่างประเทศหรือ่รนักท่องเที่ยวที่เขามาท่องเที่ยวเขามาดําเนินธุรกิจหรือว่าเขามาอาศัยอยู่ให้ประเทศเล่ากับเมนวากว่อนจะสื่อสินค้าสำนักซาซา,างต่างๆเมนวาให้ไปเหล็กเปลี่ยน ตามห่านเอกเลี่ยนที่เพิ่นไดกกำหนดไปก่อนจริงสามารถนำใสหรือว่าสามารถสะสางสื่อสินค้าอยู่ภายในห่านค่าหรือว่าแม่กระัา,างสินค้าต่างๆได้อันนี้มันจะถือตอกเลยท่านผู้ชมถ้าหากว่าเข้าบ่ปฏิบัติตามนี่ถ้าหากว่าเพิ่นไดมีการแปลว่าตรวจสอบยังพบเพ้นเพิ่นโกมีมาตรการที่จะต้อกในปับใไม่มีเสียเดียวกันนะท่านผู้ชมสนั่น,น,นตองได้เอาจริงเอาจงังเข้าก็ต้องร่วมือความใจกัน คือเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคาก็เ้นเดียวกันถั่วสมทัางเขตเศรษฐกิจพิเศษเองก็ถทอว่าได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าอยู่ภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคํานั้นทุกอย่างในการซัหรักซางสื่อสินค้าต้องแมนห้ไปเหลกเปลี่ยนตามห่านที่ให้เพิ่นอ่ากำหนดให้ยเลกเปลี่ยนเป็นเงินกี่ก่อนเงินย้นกับยาถั่วสม้มที่เป็นเงินย้นกับยา สิเป็นเงินลอนล่ากยาสีเป็นเงินไทยบาทบาทไทยสิเป็นเงินตักสาวมาซาซว่าแต่บวมนเงินกีบเปล่านี่กนจะสำหรับสาสางตองไปตองไปเหล็กเปียนเสียกริงสำหรับสาสางไดหันค่ากับสินเดียวกันบวมเป็นวาแต่ทางงานดุขาดจะไปสื่อเขื่อไใด้างานค่าผู้ประกอบการอยู่ภายในเขี่เศรษฐกิจสามเหลี่ยมคำนี่ก็จําเป็น ต้องในเหลขกเปลี่ยนเป็นเงินกีบเพื่อสำหรับสาสารอยู่ภายในเขตเช่นเดียวกันนี่ทะส่วนที่ว่าเพ็่นประกาศแตกออกมาด้วยทัางเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำนี่ก็ได้ออกแจ้งการสบัดเลขที่0-8-1งถับงอข้อสามเหลี่ยมค่ำลงในวันที่16มีทุนนาโซภอซาสามเกี่ยวกับการนำใส่สกุลเงินกีบอ่าแต่ทบสมวโดยอิงตามขอกำหนดทางระเบียบการคุ้มครองเงินตาต่างประเทศแห่งศาสตร์ของโซบอาล่า สนันจิงแจงการให้ทราบเกี่ยวกับการนำใส่สกุลเงินกีบอยู่ภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำดังนี้ 1. สินค้าและค่าบริการทั้งหมดนี่มีเครื่องหมายการค่าย่างชัดเจนอยู่ภายในเขตต้องระบุราคาให้เป็นสกุลเงินกีบเท่านั้นอัตราเ็กเปลี่ยแมนไห้กำหนดตามอัตราเ็กเปลี่ยของทางธนาคารกลางแห่งโซโปโปลา แต่ลอกจากนี้ขอที่สองเพิ่นเองกับเลมอบให้ทุกทุก้านทุกทุกคานค้าถือว่าต้องไดติดป้ายประโยคทีว่าส่งเสริมการบริโภคนำใส่เงินสกุลเงินกีบเป็นแบบภาษาจีนและโกแบบภาษาลาวบรรดาวิศานกิจและกับหานค้าที่ว่าสามารถมาไปเอาได้ทีหอกการสภาพบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำ หอง103อ่สามท่านผู้ชมสำหรับสติ๊กเกอร์เนี่ยนะความไม้เพิ่นที่เพิ่นจะบอกเลยนะเวลาทีว่าเขาจะติดใส่สินค้าหรือว่าติดใส่หนันหางหา่หานต่างๆนี่แมนว่าตรงไหมีทั้งภาษาลาวแลวกับภาษาจีนเ้ก็ติดให้เป็นเงืนกีบเพื่อว่าให้ผู้ซื่อขนัะเวลาไปพบเพิใหนอ่านอ่านออกชัดเจนถ้าหาคนจีนก็ต้องเห็นภาษาจีนต้ององไ้เข้าใจว่าสรัทาว่ายุหานั้งกาวนี่แมนว่าเพิ่นประกาศกำหนด ให้ใส่ให้ใจตั้งแต่เป็นเงื่อนกีบและเข้ากับสามารถบอกลูกค้าหันไปนเปลี่ยนก่อนจริงมาสเสนอซาสางหันได้น่าทับโสมนี่ที่ว่าเพิ่นเห็ดออกมาค่อนข้างว่าซัดอันนั้นัดเจนแล้วก็นี้ทับโสมและนอกจากนั้นแมนว่าถ้าหากว่าสําหรับเป็นไพรท,ทีว่าเพิ่นได้แจ้งการบอกไปแล้วน่อถ้าหากว่ายังมีไพ่์วิสากิจหรือว่าบุคคลไหนหากบาอให้ฮับเอา ถ้าหากราริษาหกิจหรือบุคคลใดหามบ่ให้รหับเอาสก,กุลเงินกีบในการซําละสินค้ากรณีมีพนักงานของแต่ละคะแนงการที่เกี่ยวของกวดพบเห็นแมนว่าจะต้องใดมีการให้โจ๊ะหรือว่าปับไหมทั้งหมดเลยนะแต่ะสมนี่ถือว่าเป็นข้อที่เพิ่นใดกำหนดออกมาส่วนข้อที่4ี่เพิ่นบอกว่าเก่งการสบันี่แมนมีผลซักซิดนับแต่มือ ลงไลยเส้นเป็นต้นไปเจา้าทนผูสวมที่ว่าเพิ่นกระเส้นในวันที่16มิถุนา2 0ง3กนกระืึกว่าเริ่มิ่นเส้นมือหนั่นแน่นอนกระต้องมือหนั่นในปฏิบัติตมาหอดเมื้อนี้ก็วันที่สิบเก่าในทัพอสวมผ่านมาสมืือแล้วบางยิงยิงว่าคงจะได้หับก,การตอบรับเป็นอย่างดีอยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเลียมคำอย่าเลืมไหยถ้าหากว่าิ่ดกวดพเบเพ้นทางหางห้านนิติบุคคล บริษัทยังกระเดาแต่ต่าหากว่าโบมีสติ๊กเกอร์โบมีป้ายที่เขียนเป็นภาษาลาวและภาษาจีนอยู่ในภายในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำเมื่อตนเผิ่แขวงโบแก้วเมนว่าเผิ่นเองก็จะมีการปรับไหมหรือบบดังนั้นกับเมนว่าให้โจะกิจการจนกลัวจะมีการปรับปรุงอาจจะมีการแก้ไขกันในเะื้ต่อไปอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีทดีท่มนผู้ชมเขาก็เห็นน้ากันพานมากมีหลายคน โดยเฉพาะแมนบางคนที่่รเหาเบียกอยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสาบเลียมคัมเขคเจ้าเองกับเดบอ้กับเมนควบเขาบางคนก็บอกว่าทั้งเขียนี่ส่วนใหญ่แมนมีแต่เป็นภาษาจีนและกับการซื้อเครื่องสื้อคองแมนใส่แต่สกุลเงินยวอนหรือว่าเงินตาต่างประเทศส่วนมางเงินกีบลาวบอกเอาแต่ว่า๋ยวนี้นี่เขากระต้องมาบ่งขึ้นอีกอกจากที่ว่าเพิ่นแจงการลุงมาแบบนี้แล้วเป็นไพ่บทปฏิบัติก็ถที่ว่าจะต้องได คือเก่ามาขังเถิ่นะท่านผู้ชมฉะนั้นเขาเองเขาเจ้าควยนี่แหละเขากับเป็นเจ้าการน้ำกันยามไรเขากาับวอาว่างเงินกี่เฟ้อเงินกี่เฟ้อมันกับเฟ้อแท้ท่านผู้ชมแอดมินกับยองพราวควรเป็นจริงไนะพวกคววมุ่งยากลําลบากคือกันเท่าแหละมันกับรวยทัวนาทัวถึงกันผู้เฮ็ดประกอบการที่ธุรกิจขนาดใหญ่กับผู้ได้ครับพ้นกระทบใหญ่อ่าผู้ได้ครับผู้ได้ครับพ้นกระทบหน่อยกับผู้ที่ไม่ได้หน่อยกับจะกระทบหน่อย หรือบอสันการ์เมนกระทบใญ่สําหรับสิวิตการขอกซีมมันกาดปะปนกันที่นี่มันเกิดเป็นความจริงแท้กับเงินเฟ้อแท้ถ้าหากเปรียบเทียบใส่กีบเป็นบาทเดี๋ยวนี้หนึ่งบาทมันกระเท่ากับหาหาหอยปลายกลีบแต่ประส่อ้มันสนันมันกับบรมเวณเดือนไงแน่นอนถ้าหากว่าเาบาเอาใจใส่บวคุมครอแต่ๆนี่มันกับยากในการที่จะฟื้นขึ้นเงินกีบให้มีขาแข็งฉะนั้นถ้าหากเข้าอยากฟื้นขึ้น แน่นอนจริงที่เป็นเหตุมาหนีถือว่าถือตอกหลายหละก็้ันยิ่งว่าโบเมนสภอกจงอจงแต่อยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคามเท่านั้นท่านผระสมแอดมินวังว่ายูทุปเขตเศรษฐกิจพิเศษทีว่าสางตั้งขึ้นอยู่ในพื้นแผ่นดินของประเทศลาวนี่การอยากให้มีการเฮ็ดแบบนี้เช่นเดียวกันเพื่อว่าเป็นการหนึ่งเป็นการส่งเสริมค้างเงิ่อนกี่เล่าสองเป็นการปลูกกิจสมนึกให้คนล่าหรือว่าคนต่างชาสตร,ร,รเขามาเลยครับผู้ว่า ่อนจะสำาะรับสาสาสื่อสินค้าตล่องไดไปแเลกเป็นจากเอา,เอาเงินต่าง,งประเทศไปแลกเอาเงินกีบเสียก่อนจิงสามารถใจใดเขาเห็นน้ากันในท่านผม้ชมคือว่าเขาคอยกย่องประเทศประเทศไทยในซา,า่าเขาไปตลอดเป็นบอ่อและก็มีการเส่ใจตลอดพวลาไปปุ๊บนี่ทุกอย่างจะสื่ออย่างเขาต่อไดเปเลตเตียนไปสิ่งสำคัญอีกท่านผม้ชมเอ็ดมินเออเรื่อวยหนึง่งเพื่อว่าอย่างบอกสิ่งนี้สิ่งสำคัญน,นี่ เฮ้าหาเงินบาทอยู่ประเทศลาวก่อนนะจังขามไปฝั่งไทยบอแมนว่าเฮ้เอาเงินกีบไปซื้อเอาเงินบาทอยู่ฝั่งไทยบอแมนเด้่ยถาบอสโซมตัวนี้คือความจริงเฮ้าตรงในไปสอกซื้อเอาเงินกีบหรือว่าเงินดอลลราไปสอกซื้อเอาเงินบาทเสียก่อนจิ้งขามไปไทยแล้วก็ไปซื้อเลยบุคือบา้านเฮาบ้านเฮานี่ยังว่าเออเอาเงินตาต่างประเทศเสียมาเงินบาทชงกับคนไทยมา มาเที่ยวล้วเมนว่าตกในมาเหล็กเปลี่ยนอยู่ตามหารขาที่เพิ่นได้กำหนดไว้เชียก่อนจริงคอยซ่ามามาททองเที่ยวสื่อเครื่องสื่อข้องใดอันนั้นเพิ่นเห็ุได้งก็เว่าว่าสัญชาติแต่เฮานี้สิเอาเงินกีบสิอเอาเงินบาทญี่ปุ่นแอดมบินเทกก็ยังบ่ทันนี้มีข้อมูลแบบนี้ขึ้นมาสนั้นถ้าใครมีข้อมูลดีๆก็สาม,มารถแบ่งปันกันได้นะท่านผู้ชมอันนี้ที่ว่าเฮาก็ตตรงได้ยกย่องทั้งทางประเทศเพิ่นเฮ็ดมาตะรุนแต่ก็สังนั้นสิิงใดที่ว่ามันเป็นพวกเพิน์ยเท่ากับตรงไห้มานำใส่ สนัดกับจะฝากฟ,ฟังถึงพ่อแม่พี่น้องคนเล่าทุกทวนาบ่าว่าจะเป็นทางไปไหนก็คือ่างประเทศรวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างๆแต่หากว่าอยู่ในประเทศเล่าแล้วถ้าหากมีเงินตาต่างประเทศยังศย่งยิไปซื้อโดยตรงเด็อขาดเ้ขอขเขาห้ไปเลยเปลี่ยนซะกอนทั้งนี้ถือว่าทานเองกับประกอบส่วนในการที่ส่งเสริมเงินกีบเล่าจะขประเทศเล่าพันพนวิกิต้ไปกถือว่าทานกับเป็นผู้หนึ่งที่มีจิตใจดีที่ส่วยประเทศเล่า ถึงอาจจะน้อยแต่ว่าหลายคนบวกเข้ากันมันก็เป็นกรําลังไงสนั่นต่องขอฝากฝากไว้นาท่านผู้สมทุกท่กทานและก็ท่านผู้ส้มอ่าเพราะว่าจะเป็นท่างภายในก็คือต่างประเทศสนั่นต่องในได้เปลี่ยนกันเดิออันนี้ทีวว่ว่าเฮาก็มาเวให้ท่านผู้สมเลยครับผู้เล้อสําหรับการที่ทางเขียเศรษฐกิจพิเศษส,สามเหลียมทองคําที่เพิ่นได้ประกาศมานที่ือว่าชัดเจนถือว่าแอดมินก็รู้สกว่าทีหลายและก็ฝากฝากทึงผู้ที่เอ่าประกอบการเดียวนี้ คณะเฮ้ากบฏได้ไหมครับเาจะไปแตะต่องถึงไครผู้ใดคนหนึ่งแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เฮ้าก็ยังคงเห็นอยู่การประกาศขายสินค้าเป็นเงินสกุลโดยส่วนใหญ่เป็นเงินบาทไทยเซ็นว่าการซื้อดินขายดินเจังสี่เป็นวัตถุประสงค์รวมทั้งมีชาวต่างชาติมาขายเครื่องอยู่ที่ประเทศเราบางห่านก็ยังบอกเป็นเงินบาทาฉะนั้นเมื่อเฮ้ายูพีแล้วเฮ้ากับฟังคัดๆอยู่ทั้งที่ว่าเขาเป็นคนต่างประเทศเขาจบมาลงทุนขาย การยั่งว่าเออเป็นเงินบาทเป็นยังคือบลกเงินกีบถ้าหากว่าเงินเงินบาทมันเป็นขาที่สูงเป็นยังคือบอกเงินกีบไปอ่าไปเปรียบเทียบในการอัต,ตาราดอกเปลี่ยกับกระติดเป็นเงินกีบจงิง่มันกิดงจะบบกขาขึ้นรลายเกินไปเป็นบ่็อกสะสมอ,อันนี้ก็ข้อฟาาๆไว้เพระ่านก็เองก็งกทื่อว่าเป็นภาคส่วนหนึ่งที่ว่าอะไรมันดาเนินธุรกิจอยู่ที่ประเทศลาวนั่น,นก็ต้องให้เข้าโลกในกฎระเบียบของประเทศลาวเสีนเดียวกัน ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซ u b สไคร b ์ให้สองนี้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเช็ดคลิปดีๆแล้วนอกจากนั้นทานข้ะส้มก็เจ้าด้เห็นข่าวๆไว้ก่อนไปสบายดีขอบใจที่ทางเขามาหับส้มอยาลืมเป็นกำลังใจให้อดินด้วยการกด s u b สไคร b ์ให้หอนหนึ่งเซียนซับน้ำคอลไว้ในเด้อ